สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ไร่ธนภูมิ มาปลูก อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์อีก สองไร่ครับพี่น้องนี่ครับประมาณนี้เลย วันนี้ฝนก็จะตกพี่น้องฟ้าก็จะมาแล้วครับเนอะ ฝนจะตกแล้วพอดีเลยปลูกอ้อยใส่เลย
คนงานอยู่นู่นจะมี
โอเค นู่นแม่เป็นคนกลบครับแล้วลูกทำอะไรเอ่ยเท่าแก่ทำอะไร โยนอ้อย <coughs> โอเคโยนไปเรื่อยครับ ฝึกงานเท่าแก่น้อย ต่อไปจะได้เป็นไม้เป็นมือให้พ่อให้แม่ มานี่แล้วครับ เท่าแก่เป็นไงบ้างวันนี้ โอเค สองไร่ครับวันนี้ ประมาณโดยประมาณครับสองไร่ตัดอ้อยขายไป เมื่อวานหนึ่งตันสองร้อยกิโล ได้ยอดประมาณ แปดกระสอบปุ๋ยพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้เลย ยอดอย่างเดียว เป็นให้ปลูกอ้อยโรงงานเลยพี่น้อง นี่ครับยอดแบบนี้เลย ไม่ได้ตัดไม่ได้ทอนนี่ครับ แบบนี้เลย ห้าหกตาเลยประมาณเลย บางอันก็เป็นสิบตาก็มีครับพี่น้องนี่ครับ ปลูกทั้งอย่างนี้เลยไม่ตัด นี่ครับโยนไปนี่เลย โยนไปเลย โยนไปเลยครับเนี่ย แต่ละท่อนห่างกันประมาณสามสิบเซนพี่น้องนี่ครับ โดยประมาณนะพี่น้องไม่ใช่เป๊ะๆๆไม่ใช่เป็นต้องใช้ไม้บรรทัดวัดไปโยนโยนไปเลย เกิดเยอะก็ถอนออกแค่นั้นครับ ถ้าเกิดไม่เยอะก็มาซ่อม ตอนฝนตอนที่มันงอกมา นี่ครับเหมือนเท่าแก่น้อยวางไปเลย นี่ครับแบบนี้เลย เด็กตามภาษาเด็กครับดีมั่งไม่ดีมั่งก็ว่ากันไป ฝึกหัดงานแต่เล็กแต่น้อยพ่อแม่ทำอย่างนิ่งดูได้ เท่าแก่ว่าไง โอเค ทำงานช่วยแม่ครับ แก่น้อย
ฝนใกล้จะตกแล้วนะ ฟ้ามืดมาแล้ว
ตกไหมฝนวันนี้คิดว่า
ตก สักพักก็ตกแหละ
มันต้องรีบกบอ้อยเร็วๆ อ้อยจะได้ชุ่มชื้น
แต่ต้องแต่ทำงานตากฝนนี่นะ
เป็นหวัดป่วยอีกเลยทำงานตากฝนนะ
ก็ตากได้เหรอ
งานอะไรนะ
งานนี่แหละ